1、10、100、1000、1万、10万、100万、1000万、1億、10億、100億、1000億、1兆、10兆、100兆。
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Padzang Talkshow ใน episode ที่ 3 นะฮะ หลังจากที่ไม่ได้ทำมาสักพักหนึ่งนะฮะ ในที่สุดเราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะหัวข้อในวันนี้เป็นหัวข้อที่ค่อนข้าง หนักหนาแล้วก็สาหัสสากรรจ์มาก เพราะว่า ข้าพเจ้าเนี่ยไปเจอมาด้วยตัวเองเลย ซึ่งในเหตุการณ์วันนั้นน่ะบอกได้เลยว่าทางข้าพเจ้าเองแล้วก็พวกเราชาว VRChat เมืองไทยเนี่ยประสบกับเหตุการณ์ที่ค่อนข้างแบบจะเรียกว่ายังไงดีอ่ะมัน หนักอ่ะเป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างแบบหนักหนาสาหัสมาก เหตุการณ์นี้เราจะพูดถึงอะไรบ้างนะฮะ ก็คือเราจะพูดถึงในส่วนของกลุ่มคนปริศนากลุ่มหนึ่งที่สร้างความวุ่นวายแล้วก็สร้างความโกลาหลให้กับพวกเราชาว VRChat เมืองไทยอย่างมหาศาลเลยนั่นก็คือกลุ่มคนที่เรียกว่าพวกชอบใช้ loader นั่นเอง หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าพวกชอบยิงแครชนะฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่ากลุ่มคนเหล่านี้จริงๆแล้วมันมีอยู่ประปรายทั่วไปคอยปะปนอยู่กับพวกเราชาว VRChat นะฮะ ซึ่งบอกได้ว่าการที่จะต้องคอยระวังกลุ่มคนพวกนี้จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบยากอยู่เหมือนกันนะฮะ เพราะว่าเราก็ไม่มีทางรู้ว่าใครจะเป็นคนที่คิดดีหรือคิดร้ายกับเรานะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องคอยระแวดระวังเพิ่มขึ้นอีกพอสมควรเลยหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น ซึ่งจะเป็นเหตุการณ์อะไรนั้นเดี๋ยวข้าพเจ้าจะเล่าให้ฟังณวันนี้ เมื่อวันเสาร์ที่ 12 กันยายนที่ผ่านมานะฮะ ซึ่งวันนั้นเป็นวันที่ทางฟัวฟัวแมคคาเฟ่เปิดให้บริการตามปกติพวกเราชาวแก๊ง GLA เนี่ยแล้วก็คนอื่นๆเนี่ยก็เข้ามาใช้บริการตามปกติ ซึ่งในเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยก็คือจะมีข้าพเจ้าแล้วก็พวกเราชาวแก๊ง GLA เนี่ยคอยเป็นหูเป็นตาให้นะฮะนับตั้งแต่การวันที่ก่อเหตุครั้งแรกนะฮะ ซึ่งในวันนั้นเนี่ยให้แต่ละคนเนี่ยคอยแยกย้ายไปเป็นกล้องวงจรปิด ซึ่งบอกได้เลยว่าทางคุณคาซาคุริเนี่ยที่เป็น manager ของฟัวฟัวคาเฟ่เนี่ยเขาก็มีมาตรการรองรับเรื่องนี้ไว้เหมือนกันนะฮะแต่พอเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าแต่ละคน <laughs> เอาแทบไม่อยู่นะฮะบอกได้เลยว่ามันรุนแรงมาก ซึ่งโชคดีตรงที่ว่าทางพวกเราเนี่ยได้มี footage ในส่วนของวิดีโอและรูปถ่ายต่างๆนะฮะซึ่ง footage เหล่านั้นเนี่ยเอาไว้สำหรับในการมัดตัวคนร้ายนั่นเองนะฮะซึ่งคนร้ายหน้าตาเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวลองไปดูคลิปตรงนี้ได้เลยนะครับ
ของเกมนี้
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
อ๋อ อ๋อตัว
เฮ้ยวิ่งทะลุกำแพงร้านไปแล้วอ่ะ
กำแพง
เช็ดเด้
แล้วทะลุกำแพงแล้ว
หลักฐาน
รู้ละ
หลักฐานที่หนึ่งคาตาแล้วตอนนี้โอเค
เต็มตัวละมันเต็มตัวละ
เอาละเอาละทุกคนเพิ่มมาตรการ code red code red
Attention attention all people this is the code red 1917
มันจะเชื่อว่ามันน่าจะสิงอยู่ตามกำแพงแล้วก็มาโผล่มาระเบิดแคสตรงหน้าเวทีเรา
เพราะคนมันรวมตัว
ใช่
ก็ขอเชิญพี่โน้ขึ้นมานะคะ
<laughs> มีความเคลื่อนไหวอ๋อกลับมาหน้าที่เดิมนั่น
ดาเมะ
เอาละสิเอาละสิไปไม่ได้ไปไม่ถูก
เดินไปหา
เดินทะลุไปเลยจ้า
หัวจ้า
อะไรนะ
รู้ห้องครัว
เก็บจานเองเลยเก็บจานเองเลยฮัลโหลเฮ้ย
มารยาท
มีมารยาท
เริ่มมีมารยาทขึ้นมาทันทีมีมารยาทขึ้นมาทันทีเหมือนรู้ตัว
เฉย
เหมือนรู้ตัวว่าโดนจับจ้องอยู่กันเลยไม่กล้ายิง
โอ้โหเดินเดินกดปุ่มตรงนี้ อ่ะเราก็เดินจากไปแล้วก็เดินมาหาคุณดาวีอยู่หน้าเวทีละ อยู่หน้าเวทีละ
ไว้ไม่แล้ว
แล้วก็วิ่งวนกลับมาวิ่งวนกลับมาวิ่งวนกลับมา แล้วก็วิ่ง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 ไปแล้ววิ่งไปแล้ว อ้าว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 สลัดไม่หลุดสลัดไม่หลุดสลัดไม่หลุดวิ่งวิ่งวิ่งไปหน้าเวทีหน้าเวที ยืนดูละไปไม่ถูกไปไม่ถูกทำอะไรไม่ถูกเอาวิ่ง
ไม่ถูกมาโดนกล้อง detect มาโดนกล้อง detect อยู่ไม่ได้เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อยจนมุมจนมุม
จนมุมเพราะว่ากล้อง detect กล้อง detect อยู่แต่ไม่ต้องห่วงกล้อง
แทงไฟ
ก็ละกล้อง detect
เลอย่าบังฮัลโหลโอเค
เนี่ยโยนแท่งไฟเข้าห้อง VIP
เฮ้ย
โอ้ทะลุเรียบร้อย
เดินเข้าห้อง VIP เดินเข้าห้อง VIP
โอ้ย
ว้าวเบส
โชคดี
เอฟเฟกต์มาแล้วเอฟเฟกต์มาแล้ว
เอฟเฟกต์มาแล้ว
เอฟเฟกต์มาแล้วแต่ผมปิดไปละปิดไฮวาต้าเลยไม่ได้ยิน
ข้าได้หลักฐานเจ้าแล้วบิช
คือปิดถึงปิดนะแต่ผมได้ยินอยู่ดี
กล้องตามตัวแหละ
ใช่ เฮ้ยทะลุไปแล้วทะลุไปแล้ว
ทะลุไปฝั่งไหน
ตาเลยเหรอ
ทะลุกำแพงข้างๆบันไดห้อง VIP หลัก
แต่ก็ไม่พ้นกล้องไม่พ้นกล้องกล้องมัน detect กล้องมันตามตัว
แสดงว่ากำลังท้าทายคุณคาซาอยู่
ถ้าเข้าไป
ยังไง
คงไม่ได้
เอาละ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 เสียงมาละ
ออกมาละออกมาละ
ทำไมคุณอาคาเนโกะเอาหน้าชนกำแพง อู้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 
คงไม่อยากแหลกเปล่า
เสียงมาจากห้อง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอฟเฟกต์มาแล้ว
เสียงมาจากห้อง VIP อ่ะ
Holy shit
Oh my god my eyes
ตาไม่เท่าไหร่แต่เสียงนี่ดิ โคตรแรงเราต้องทำอะไรสักอย่างก่อนที่หูข้า
กูอยู่ขนาดนี้มึงยังจะไม่ปิดอีกเออนั่นแหละไอสัตว์
เตรียมตัวไปเจอแดงเดือด
แดง
ตัวไปเจอแดงเดือด
สิ่งแดงเดือด
แดงเดือดไปแล้วเต็มตัวเลยคุณนคมะได้มันกันแล้วแหละว่าเจ๊เหมียวมาละเจ๊เหมียวเข้ามาละเข้ามาด่าแน่เลยพี่โจไม่ไหวละ
ยัง
ไม่กลับมา
ยังไม่กลับมา
ยังกระแตก
กลับมาแล้ว
ผมยังกระแตกอยู่มันเปลี่ยนอวตารแล้วไอเนี่ย
เซ็นเซอร์หลุดไง
อ่า
มันเป็นเซ็นเซอร์แสงไงครับ
อันนี้จะเป็นเพียงส่วนเหตุการณ์ส่วนหนึ่งนะฮะที่ข้าพเจ้าสามารถถ่ายได้ บอกได้เลยว่าขนาดไม่ได้ใส่ VR บอกเลยเป็นอะไรที่แบบยากลำบากมากในการ capture ตัวผู้ร้ายเนี่ยไอคนปริศนาเนี่ยที่มันมีเครื่องหมายคำถามเยอะๆเนี่ยเขาเคยมาก่อนหน้านี้แล้วประมาณครั้งสองครั้งได้ ก็เหมือนกับว่าพอมารอบนี้เขาก็พยายามแบบอย่างที่เห็นนะก็คือแบบมีทะลุกำแพงไปดูพวก section ที่มันเป็น staff บ้าง ทะลุครัวบ้าง ทะลุห้อง VIP แบบไม่ต้องกดปุ่มบ้างอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งปกติแล้วทางห้อง VIP เนี่ยจะต้องเป็น staff ของฟัวฟัวเท่านั้นที่รู้รหัสนะฮะ แล้วอยู่ดีๆ เดินพรวด ทะลุเข้าไปเลย ในเหตุการณ์วันนั้นเนี่ย แต่ละคนนี่คือแบบ เหมือนโดน The World อ่ะ โดน Stand ที่ชื่อ The World เนี่ยหยุดเวลาไว้นะครับ เพราะว่าแต่ละคนแทบจะขยับไม่ได้กันเลยทีเดียวลำบากมากขนาดตัวข้าพเจ้าเนี่ยตอนในเวลานั้นข้าพเจ้าไม่ได้ใส่ VR นะยังแทบจะขยับไม่ได้เลยคิดดูแล้วกัน <laughs> ปวดประสาทมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคือเหมือนกับว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ย ทางคุณคาซาคุริเนี่ยเขามีมาตรการพิเศษที่เอาไว้จับตาดูไอ้พวกยิงแคลสพวกใช้ loader นี้ไว้อยู่แล้วนะฮะซึ่งถ้าใน footage เนี่ยบอกได้เลยว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คนร้ายเนี่ยเหมือนกับว่าไม่สามารถทำอะไรได้อย่างอิสระเสรีนะเพราะว่าเนื่องจากว่า เหมือนเวลาคนร้ายจะคิดจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเหมือนรู้ตัวว่าตัวเองถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลานะฮะซึ่งเป็นอะไรที่ <laughs> โคตรสะใจมากนะฮะ <laughs> บอกตามตรงโคตรสะใจมากเวลาแบบเห็นคนร้ายแบบโดนจับตาหนังคาหนังคาเขาอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งมีหลาย ๆ ครั้งเนี่ยที่เรา maid จากฟัวฟัวคาเฟ่เนี่ยเข้าไปพูดคุยเพื่อห้ามปรามและตักเตือนไม่ให้คนร้ายเนี่ยก่อเหตุอย่างนี้อีกไม่งั้นจะโดนเตะออกนะฮะแต่ที่ไหนได้ต่อให้โดนเตะแล้วก็ไม่สามารถเตะเขาได้เหมือนกันนะฮะเพราะว่า เนื่องจากว่า skill ในการ hack อะไรอย่างเงี้ยของเขาค่อนข้างจะสูงประมาณหนึ่งเลยนะฮะซึ่งอารมณ์ประมาณว่า เราไม่สามารถทำอะไรได้นั่นเองนะฮะดูจากเหตุการณ์นี้แล้ว พอเหตุการณ์มันหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ยจนบานปลายแล้วเนี่ยทำให้ maid คนหนึ่งเนี่ย maid ที่เรารู้จักกันดีนะฮะประหลอดแตก <laughs> ประหลอดแตกแบบ กลางวงเลยแบบสุดๆไปเลยนะฮะผู้ซึ่งประหลอดแตกในคืนนั้นก็คือ คุณคุโรนิโกะนั่นเอง <laughs> ประหลอดแตกแบบ ชัดเจนมากนะฮะซึ่งไม่รู้ว่าข้าพเจ้าจะเอา footage นี้มาให้คุณผู้ชมได้ดูมากน้อยแค่ไหนฮะ อาจจะต้องเซ็นเซอร์แบบกระจุยกระจายมากเพราะว่า <laughs> แต่ละคำนี้คือแบบอาจจะแบบ 18 บวกนะฮะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย <laughs> อาจจะไม่สามารถออกอากาศได้ทั้งหมดนะฮะ แต่คือเอามาเป็น footage ให้รับรู้เฉยๆว่า มันน่าโมโหขนาดไหนนะฮะกับการที่ถูกใครคนหนึ่งเนี่ย สร้างความรำคาญจนถึงขั้นสุดนะฮะ โอเค เดี๋ยวลองไปดู footage กัน
ฮัลโหลบ้านนี้เป็นไงบ้างตัวแตกกันหมดแล้วมั้ง
ผมยังไม่แตก
ยังไม่แตก
เอฟเฟกต์มาได้มาแล้ว
มันขยับเป็น frame by frame
เฟรมอยู่ครับ
ทุกคน
เอาไปเลย
กูเพิ่งกลับมากูกลับมาแล้วกูมาเจออะไรเนี่ย
ตั้งโดนบึกสักรอบเลยเนี่ย
งานนี้หลักฐานพร้อมทั้งทุกการกระทำ
เอาไว้เลยนี่คือนี่พร้อมมากเลยนี่พร้อมไปอัดคลิปมากเลย
อัดไปแล้ว
ตอนนี้รอผู้จัดการอย่างเดียวเลยว่าแบบผู้จัดการจะเอายังไงถ้าจนตอกไม่รู้จะทำยังไงคือเนี่ยจะไปประกาศในกลุ่ม VR ว่าให้แบนคนนี้
ใช่
เนื่องจากอะไรอะไรแล้วก็จะแปะหลักฐานคลิปทั้งหมดที่ทุกคนถ่าย
ค้างแล้วพี่โจ
เรียบร้อย
ชิต
กดไม่ได้
กล้องค้างแล้ว
เหมือนกัน
ค้างไปแล้ว
กูกลับบ้านกูไม่ได้ด้วยแหละพีคไปอีก
กลับมาแล้วกลับหายแล้วหายแล้วกลับมาแล้ว
ยังไม่หายเดี๋ยวรอก่อน
ยังรอด
รอก่อน
VR กูเออไปเลย
รอดชีวิตใช่ไหม
ด้วย VR
ข้ายังไม่รอดเลยฮัลโหล
เสาร์หน้าถ้ามึงมาอีกกูจะแบบประกาศขึ้นเวทีแล้วบอกว่าสวัสดีค่ะคุณลูกค้าทุกท่านที่เคารพรักตอนนี้ทางร้านใช้ระบบรหัสแดงรหัสแดงไอ้ไว้เข้าร้านค่ะอย่างนี้ดีไหม
มันไม่ได้ยินมันบล็อกไมค์คุณเหมียวไว้
ใช่ไงมันบล็อกไมค์กู
ขยับ
มา
ขยับ
เปิด safe กูเปิด safety maximum โชว์เลยเอ้ยไม่ใช่ต้อง normal ดิไอ้สัส
โอ้โหหายกับครึ่งร้าน
นอนไปเลย
หายครึ่งร้านเลย
เนี่ยพี่โจดูดิพี่โจดูกล้องผมดูกล้องผม
แตกแล้วจ้า
ผมเปิด safety ให้หมดเลยนะ
อันเนี้ยเปิดนอนไปละ
กล้องผมดูกล้องผมพี่โจ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาไม่แตกแล้ว
หายเกือบครึ่งอ่ะพี่โจ
เฮ้ย
พังแล้ว
เฮ้ยกูรอดกูเข้าร้านได้ไหมกูเข้าร้านได้ไหมกูขอเข้าร้าน
บอกแล้วว่าบอกแล้วว่า รอด
เข้าร้านไม่ได้
อวตารทุกคนพังหมดเลย
ประเด็นคือเพื่อนเวียดนามฉันนั่งตัวแตกกันอะ
โหดปะล่ะ
กูไปนั่งดูไลฟ์แล้วกูแบบ oh my god
Oh my god
เพื่อนเวียดนามกูตัวแตกกันชิบหายเลยคือนี่ถึงขั้นต้องไปคอมเมนต์บอกในไลฟ์ว่าอันตรายระวังตัวแตกระวังเกม crash อย่างเงี้ย
Holy shit
ซาวเวทกันยังเสือกมีคนถ่ายรูปกูละเขินเขิน
ลั่น
ลั่นจริงอันนี้
เอาอีกรอบเอาอีกรอบค้าง
ค้างแล้ว
ยิงอีกรอบผมว่าไอ้ที่ไม่มีชื่อไอ้ชื่อมองหนน่ะไอดีของไอ้ไว้ไหนไอ้ตัวที่มันโดน detect กล้องไงไอ้ตัวเนี้ยน่าจะตัวมันอีกตัว
คิดว่ากูไม่รู้เหรอมึงใช้ shader อะไรอ่ะจริงมึงใช้สมองอันน้อยนิดในหัวของมึงคิดบ้างป่ะ
ถามจริงมึงเสียเวลาเพื่อซื้อชื่อสีส้มเลยนะกับชื่อสีม่วงมึงเนี่ยแต่มึงมาทำอย่างเงี้ยนะ
อันนี้คือมึงคิดยังเนี่ยกูถามหน่อย
โอ้ยมันไม่อะไรหรอกไอ้พวกนี้มันไม่สนอะไรแล้วมันว่าง
แค่สร้าง world หนึ่ง world ชื่อก็เปลี่ยนสีแล้ว
โจคนที่อยู่ใกล้เหนียวทุกคนจะโดนนะ
ใช่
ใช่
ออกห่างหน่อยแล้วก็ตอนนี้คือ
ค้างแล้ว
รู้ไหมมันชื่ออะไรมันเป็นตัวในชื่อแต่ว่า
นั่นแหละผมรู้แล้วรู้ตั้งนานแล้วเป็นอีกดีหนึ่งไว้
มึงคิดว่ามึงทำอย่างนี้ได้
เป็นอีกดีตัวเป็นคนเดิมแหละแต่มันเอาอีดีมา
ต่อไปนะกูจะยืนดูมึงทำอยู่อย่างนี้แหละมึงทำไป
ตอนนี้เราต้องรักษาระยะ ชิต
แล้วไงอ่ะแคสคนเดียวเจอหมู่มวลประชาชนหน่อย
ใช่
กูจะรอดูดิ
ดูทุกคนนะจริง
โตคอมมันกากมันยิงเองแตกเอง
ยิงเองแตกเองเนี่ย
ใช่มันยิงเองแตกเองอ่ะเราเขายังไม่แตกเลย
เนี่ยคุณเหมียวผมยังไม่แตกเลยยังไม่แตกเลยเนี่ย
ไฮอวตารก็ไม่ช่วยใช่ไหม
โอ้โห
ตาก็ไม่ช่วย
ช่วย
ต้องถาม
แนะนำ
อีกนิดนึง
เดี๋ยวไปหา
ถามว่าทุกคนรอได้ไหมอ่ะเพราะว่าวิดีโอที่ผมถ่ายทั้งหมดอ่ะ34 จิกต้องใช้เวลา export เป็น1ชั่วโมง52นาที นี่บีบแล้วนะ
ถ้าค้างย้ายเวอร์เพราะตอนนี้มีคนยิง
ซีโร่วิวัฒนาการมาจาก
ย้ายไปก่อน
ไม่ผมไม่ได้ค้าง
ไม่เป็นไร
บอกเลยคอม
เจอกันครับ
โอเค
คอมกากแต่
ไม่ใช่เขาบอกไทเกอร์
อ๋อ
เอาไปก่อนไทเกอร์ไปก่อน
จะพูดอธิบายให้ฟังที่หลัง
โอ้
ร้อนมากอยู่
เห็น frame by frame ตอนนี้
ใช่เห็น
ไปก่อนไทเกอร์ไปก่อน
ยังใช้งานได้อยู่แนะนำว่าให้ริวออกไปก่อนดีกว่าเพราะตอนนี้
คุยเรื่องเดียวกันจะไม่ได้
มั่นใจนะว่าใช่ไอ้ไว้
โอ้คุณเหมียวครับผมว่านั่ง export วิดีโอเล่นนะ
ทำให้คอมบางคนถึง
มันไรอะดีโอ้หยิบเบิกสไนมายิงกับกู
ชีวิต
สนุก
อยากสร้างศัตรูเองช่วยไม่ได้ก็โดนศัตรูไปหลายๆคนแล้วกัน
คอมผมโรคจิตตัว
วันนี้
ลิทแทน
เดี๋ยวนะ
มึงใช้ทำไมแล้ว มึงถามมึงใช้ทำไมมึงใช้ทำไม
อยู่ที่เอวโอ้ยเย่
มาคุยกับกูก่อนไหม
อย่า
คุยกับกูก่อนไหม เฮ้ยไอ้ตรงนู้นน่ะกูปากดิ
โอ้
ในที่สุด CIA กูก็จับมันได้
จับได้แล้วไงจับได้แล้ว CA ที่หัวหน้าประหัวหน้า CA กับ
นะเราจะจับมันไม่ได้ชื่อเป็นแบบนี้ได้ชื่อเป็นได้ IP ด้วยคาซารู้สึกจะได้ IP มา
เยี่ยม ดีมาก
ส่งเดฟเลยอะส่งเดฟ
ไอ้คือหัวเราะด้วยหัวเราะด้วย
หัวเราะด้วยหัวเราะด้วย
ดับเด็ดมันเลยไหมล่ะ
หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยข้าพเจ้าก็ยังคงอยู่ในสถานที่นั้นอยู่ในเหตุการณ์นั้นอยู่ประมาณอีกสักชั่วโมงหนึ่งนะฮะแล้วปรากฏว่ามันกลายเป็นว่าแบบข้าพเจ้าเองก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ขยับก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าเลยจำเป็นต้องหนีออกมานะฮะหนีออกมาก่อน นะฮะแล้วก็ไป ประชุมกับทางชาวแก๊ง GOA ใน Discord ของพวกเรานะฮะอีกทีหนึ่งพร้อมกับเรา maid คาเฟ่ผู้ทรงคุณวุฒินะฮะพร้อมกับคุณคาซาคุริที่เป็น manager ด้วย ซึ่งทางคุณคาซาคุริเนี่ยเขามีวิธีรับมือไว้แล้วนะฮะซึ่งรับมือแม้กระทั่งการติดต่อกับทาง Developer ของ VRChat เองเลยนะเพื่อจะหาวิธีการแบนคนนี้นะฮะเราก็ไม่อาจรู้ได้ว่าเขาจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่ แต่ที่แน่ๆในเวลานี้ก็คือทางฟัวฟัว maid คาเฟ่เนี่ยได้ปิดบริการไปก่อนชั่วคราวนะฮะเป็นเวลา 1 เดือนเต็มๆนะฮะเพื่อที่จะปรับปรุงอะไรหลาย ๆ อย่าง ตอนนี้มันเป็น ภัยสังคมอย่างร้ายแรงของพวกเราชาว VRChat อย่างยิ่งนะฮะซึ่งเราขอบอกตรงนี้เลยว่าพวกเราต้องคอยจับตาดูเป็นพิเศษมากยิ่งขึ้นนะฮะเวลาเราไป world ไหนก็ตามเนี่ยถ้าเห็นใครที่ยิง crash ยิงพวก loader อะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้เนี่ยให้แคปภาพไว้ก่อน แคปภาพไว้ว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ส่ง report เลยนะฮะส่ง report กับทาง Developer น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วนะฮะพยายามหลีกเลี่ยงหรือเปิด safety ไม่ให้เห็นอวตารคนคนนั้นนะฮะนั่นแหละคือวิธีที่ง่ายที่สุดในเบื้องต้นนะฮะซึ่งเราค่อยหาวิธีการ report กับทาง Developer ต่อไปนะฮะก็ อยากฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะซึ่งสำหรับคนที่คอมสเปคน้อยเนี่ยคอมดับได้เลยนะฮะเคยเจอมาแล้ว <laughs> มีหลายเหตุการณ์ว่าที่น้องๆบางคนมาบ่นให้ฟังเหมือนกับว่าพอเจอพวกยิง crash ยิงโหลดอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่เด้งออกจากเกม แต่ปรากฏว่ามันทำคอมเขาดับ blue screen ไปเลยก็มี หรือทำ VR ดับไปเลยก็มีครับเคยเจออยู่เหมือนกัน คือเป็นอะไรที่ค่อนข้าง ร้ายแรงสุดๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องคอยระแวดระวังด้วยนะฮะซึ่งบอกได้เลยว่าไม่ใช่แค่ในโลกแห่งความเป็นจริงที่เราต้องคอยระมัดระวังคนที่คิดร้ายกับเราประสงค์ร้ายกับเรานะฮะแม้แต่ในโลกของ VR เหมือนกันฮะเราก็ต้องคอยสอดส่องดูแลอีกเช่นกันนะฮะในฐานะที่ข้าพเจ้าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนในชุมชนของ VRChat เนี่ยอยากจะฝากไว้ตรงนี้นะฮะว่าให้เราช่วยกันคอยดูแลสังคมนี้ให้เป็นสังคมที่ดีและงดงามอย่างที่ผ่านมานะฮะก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับวันนี้ก็คงหมดแล้วสำหรับ Padzang Talkshow นะฮะก็เป็นการบอกเล่าถึงเหตุการณ์เผชิญหน้ากับพวกยิง crash นะฮะแล้วก็วิธีการรับมือแบบเบื้องต้นนะฮะก็ หวังว่าคนได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะโอเคก็สำหรับวันนี้โจ padzang ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ